สวัสดีค่ะ Fun Paper วันนี้จะมาพับเครื่องบินร่อนนานกันค่ะ เราก็ใช้ A4 หรือจะครึ่ง A4 ก็ได้ค่ะ Fun Paper ใช้ครึ่ง A4 ค่ะวันนี้ สำหรับเครื่องบินร่อนนานเรามีหลากหลาย ใครสนใจแบบอื่นๆก็ตามไปดูที่ช่องได้เลยจ้า Fun Paper จะทำช้าๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้วิดีโอทำให้เร็วขึ้นก็ไปปรับตรงความเร็วของวิดีโอได้เลยค่ะ เปิดออกมาค่ะ จากนั้นเราพับเก็บเข้าไปค่ะ เราพับทั้งสองด้านเหมือนกันค่ะ ถ้าเราอยากจะทำให้เรียบ เราก็ใช้ตัวไม้บรรทัดเป็นตัวช่วยในการรีดให้เรียบได้ค่ะ เราหักตรงปลายนิดนึงค่ะ เพื่อที่ให้เกิดรอย จากนั้นเราก็พับ เห็นไหมคะ ค่อยๆทำ ถ้ากระดาษหนาก็อาจจะยากนิดนึง เราก็พับหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราพับตรงส่วนตรงเหลี่ยมลงมาค่ะ ครึ่งหนึ่ง เห็นไหมคะ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เครื่องบินที่ร่อนได้นานส่วนใหญ่ก็จะมีปีกที่ใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็พับปีกลงมาค่ะ พับเป็นเส้นตรงค่ะตัวนี้ เหลือที่จับไว้ให้พอดีมือค่ะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ Fun Paper นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ สำเร็จเรียบร้อย เอาไปล่อนเล่นกันได้เลยจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า